สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของเขาคนนั้นจะคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Five of Swords ไพ่ Six of Cups Six of Wheel เป็นไพ่ Queen ถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman นะครับโอเคความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็อาจจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีประเด็นมีปัญหากันมีความกดดันระหว่างกันและกันแต่นะครับมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาในอดีตหรือในปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่แต่สถานการณ์นี้สามารถที่จะแบ่งเบาภาระความรู้สึกระหว่างกันและกันได้เขาอาจจะทำอะไรที่อาจจะดูมีปัญหามีเนกาทีฟกับตัวคุณแต่ถ้าเกิดคุณพยายาม ที่จะมองในมุมมองที่ดีกว่านี้หรือว่าอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์ให้มันแบบรอบคอบนะครับเปลี่ยนแปลงใจเย็นรอคอย take care กับเขาบ้างมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความรู้สึกที่เขาอาจจะปล่อยวางแล้วก็กลับมามีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นพลังงานตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณพยายามปรับมุมมองปรับ mindset กับความคิดกับสิ่งต่างๆมันอาจจะทำให้คุณกับเขาต่อติดกันได้ดีขึ้นหรือสามารถที่จะแบบหลุดพ้นจากพันธนาการไพ่ The Hangman คือการที่มันมีพันธนาการที่ผูกมัดผูกติดกันเพราะตัวคุณเองกับเขาอาจจะใช้อารมณ์กับในเรื่องของการตัดสินใจกันทั้งคู่เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อไม่ได้มันเหมือนถูกติดกับดักนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ถ้าเรารู้จักที่จะแบบปล่อยวางหรือว่าพยายามมองโลกในแง่ดีมากกว่านี้ หรือว่าพยายามดูแลใส่ใจ take care มากกว่านี้ราชินีถือถ้วยคือเราอาจจะต้องพยายามมีเหตุผลหรือว่าการคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆอาจจะต้องแบบรอดูสถานการณ์หรือว่าอาจจะต้องพยายามเติมเต็มกันและกันในการที่เราต้อง ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาร่วมกันให้ได้นะมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขาคุณก็ต้องพยายามที่จะต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแล้วพยายาม อารมณ์อร่วยหรือว่าพยายามคุยกันนะครับปรับความเข้าใจหรือเรียนรู้พัฒนากันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการแบบ อ่าคำว่าเหมือนกับยอมกันคนละครึ่งทางอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ในทิศทางที่ดีก็ได้เช่นกันนะครับจากจะบอกว่าไม่มีคู่ไหนที่ไม่มีปัญหานะครับไพ่ Six of Cups แปลว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะกลับมามีโอกาสดีๆ commitment ดีๆหรือความรู้สึกที่ยังดีอยู่ได้ถ้าเรายังแคร์เขาอยู่นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์เขาจะ เปลี่ยนแปลงหรือเขาจะปรับปรุงตัวเองนะครับไปในทิศทางใดขอไพ่ให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะครับ ราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยกับราชาถือถ้วยมาห้าเหรียญ แปดดาบ คิงถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายหกถ้วยมาเหมือนกันเลยอิทธิพลใต้สำรับสามเหรียญนะครับโอเคไพ่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีโอกาสที่ตัวคุณกับเขายังจะไปต่อในทิศทางที่ดีขึ้นถึงแม้จะมีการจบเลิกลาห่างหายหรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตเนี่ยมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าคุณกับเขายังเปิดรับนะครับกันและกันมากกว่านี้สามเหรียญหมายถึงการให้โอกาสหรือการแบบเจรจาติดต่อกันหรือว่าพยายามคุยกันนะครับปรับความเข้าใจกันให้โอกาสกันเนี่ยมันอาจจะยังทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆจากไพ่หกถ้วยมาด้วยหกถ้วยขึ้นสองใบแสดงว่าพลังงานของการกลับมาการง้อขอคืนดีการคุยกันการให้โอกาสระหว่างกันและกันได้เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะตกอยู่ในภาวะของความอึดอัดความรู้สึกที่มันดูต้องมีปัญหาต่อกันบางคนนะครับเขาอาจจะยังมืดแปดด้านอยู่กับความรู้สึกเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาตกระกำลำบากกับความรักหรือเขาอาจจะมีปัญ มีปัญหากับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาโดยที่เขากับเราอาจจะมีบางสิ่งที่ยังดูไม่เข้าใจกันนะครับแน่นอนนะแปดดาบมาถูกปิดตาถูกรัดตึงมีดาบล้อมรอบอยู่ปัญหามันรุมเร้ามันทำให้คุณกับเขาใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทั้งที่ตามจริงคุณกับเขาก็ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังดีกันอยู่แต่แค่ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันปรับกันไม่ได้จูนกันไม่ติดมันเลยทำให้เรากับเขามีทัศนคติหรือมี สิ่งที่มันเป็น mindset ที่มันดูไม่ตรงกันนะครับ mindset ก็คือชุดความคิดหรือว่าในเรื่องของทัศนคติอาจจะดูไม่ค่อยตรงกันนะครับมันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับสู้กันนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนั้นแล้วก็ถูกมัดถูกรัดตึงนะครับถูกมีในเรื่องของการถูกจองจำกับความคิดกับสิ่งต่างๆมากจนเกินไปแต่ว่าไพ่บอกว่ายังไงความรักก็ยังพอที่จะกลับมาคืนดีกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าความรักจะดูยากลำบากหรือยังมองไม่เห็นหนทางให้คุณพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์คุณนะครับยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มีไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็คิงถือถ้วยมาด้วยมันแปลว่าตัวคุณกับเขาอะยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังแบบมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะครับแล้วก็มีความรักที่มันเป็นแบบเหมือนความรู้สึกดีๆมีการแบบพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วยังพอที่จะมีความมั่นคงต่อความรู้สึกที่มีต่อกันนะครับมันคือยังเป็นพลังงานบางอย่างที่ยังมีแฝงอยู่ในความคิดนะครับเขาก็ยังอยากคืนดีอยากรักคุณอยากไปต่อกับคุณแต่ว่าในสิ่งที่มันเป็นอ่ะมันทำให้เขากับเราอ่ะมีอคติต่อกันกับในเรื่องของความคิดนะครับก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูลำบากมันดูไม่เป็นใจมันดูอึดอัดมันดูเหมือนกับ ต่างฝ่ายต่างไม่แคร์กับความรู้สึกระหว่างกันไงนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่า เขาต้องการให้คุณแคร์ความรู้สึกของเขาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังมีความรู้สึกแบบอยากจะพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อคุณนะถึงแม้เขาจะไม่ action กับคุณมากแต่ในใจของเขาอะยังมีความรู้สึกที่ยังรักคุณยังมีความรู้สึกที่ยังมีความมั่นคงกับคุณเขายังรอคอยที่จะกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งพลังงานของการที่เขานะครับมีความรู้สึกที่ยังอยากขอโทษคุณหรืออยากจะกลับมาหาคุณเนี่ยยังค่อนข้างดูมีนัยสำคัญนะครับที่ดีราชินีถือถ้วยมาพร้อมกับราชาถือถ้วย ยังไงคุณกับเขาอ่ะก็ยังพอที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันยังมีโอกาสที่ยังมีความรู้สึกดีๆมอบให้กับกันและกันคิงถือถ้วยต้องการการดูแลกันเอาใจใส่ส่วนราชินีถือถ้วยคือคนที่สามารถดูแลเอาใจใส่ได้ดีนะครับเห็นอกเห็นใจหรือแคร์ความรู้สึกมันก็เลยทำให้ตอบรับกันพูดได้ง่ายคือคุณกับเขาอาจจะยังมีสินเสมอกันได้นะครับถึงแม้ปัญหาจะยังเกิดขึ้นแต่ถ้าเราพยายามควบคุมนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมเห็นไหมครับเป็นการดูแลกันเอาใจใส่กันและกันแล้วก็ มีความสุขมีความสมหวังอยู่ท่ามกลางความรู้สึกที่มันเป็นการพัฒนาที่ดีเห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่ดูสวยงามมันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับสิ่งที่มันยัง พอที่จะไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้เห็นไหมครับดังนั้นไพ่ยังบอกว่าความรักความสัมพันธ์น่ะมันต้องขึ้นอยู่กับการแบ่งปันหรือการเห็นใจนะครับเป็นรูปผู้หญิงคนนี้ที่กำลังแบ่งปันให้กับเด็กคนนี้เห็นไหมครับยื่นแอปเปิลให้กับเด็กคนนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันแคร์กันมากขึ้นมันก็จะได้รับสิ่งดีๆนะครับที่เราจะได้รับโอกาสในทิศทางที่ดี นะไพ่บอกว่าถ้าคุณแคร์เขานะครับนะมันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณแบบก้าวทวีคูณแล้วมันทำให้เขาอยากจะกลับมาหาคุณกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังเปิดรับคุณยังให้โอกาสเขานะครับในครั้งนี้เขาก็จะยังกลับมามีโอกาสดีๆหรือกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาเป็นความรักความสุขที่เติมเต็มกันและกันบางครั้งคุณกับเขาอ่ะมักจะกดดันกันหรือมีปัญหากันก็เพราะว่าต่างฝ่ายต่างคิดกันไปคนละมุมมองความคิดแล้วไม่ได้แบบมาถามกันไม่ได้มาเคลียร์ใจกันแบบตรงๆหรือว่าไม่ได้มาแบบคือต่างคนต่างคิดเองอ่ะพูดง่ายๆประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ไม่ถนอมน้ำใจกันก็เลยทำให้ความรักมันดูไปต่อได้ลำบากเนาะดังนั้นพยายามแบ่งปันกับความรู้สึกแล้วก็พยายามรักแล้วก็เข้าใจในบริบทของความรู้สึกแล้วก็เติมเต็มกันและกันให้มากกว่านี้แล้วความรักของคุณจะยังไปต่อได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ